โอ้ของชอบผมเลยเนี่ยขอบคุณมากครับพี่
อืม
อี คุณจะเอาของพวกนี้เข้ามาในบ้านฉันไม่ได้นะเหม็นก็เหม็นอะ
นี่พ่อ มานั่งทำอะไรอยู่ที่นี่คนเดียว
พ่อก็นั่งคิดถึงไอ้น็อตน้องชายแกนั่นแหละ
เออ ผมก็คิดถึงมันพ่อ ตั้งแต่มันไปได้เมียที่กรุงเทพ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ
พี่บอมงานพี่ก็ไปเยี่ยมน้องชายพี่สิ
เออแล้วไปด้วยกันไหมจ๊ะพ่อ
พ่อก็อยากไปนะ แต่พ่อไม่ไปดีกว่าลูก
อ้าว
เพราะว่า ถ้าเกิดพ่อไปอ่ะมันก็ต้องเสียค่ารถตั้งหลายคนนะลูก
อ้าว แล้วผมจะไปกันสองคนเหรอพ่อ
ใช่แกก็ไปกับเมียแกไง เดี๋ยวพ่อ จะฝากปลาร้าแล้วก็แจ่วบองไปให้มันด้วยนะ
พ่อแล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะว่ามันอยู่ที่ไหนอ่ะ
โหพี่บอมมันจะไปยากเลยเหรอพี่พี่ก็โทรถามน้องชายพี่สิ แค่นี้เอง
อืม
ใช่ใช่ลืมไป มีเบอร์โทรมันอยู่
โอ้ย หลังนี้เหรอพี่บอม
ใช่นี่แหละบ้านไอ้น็อต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่พวกแกเป็นใคร
เออ
ออกไปเลยนะ พวกเหลือขอเนี่ยคิดจะมาขอข้าวบ้านฉันกินเหรอ
เปล่าครับพอดีผมมาหาน้องชายของผมนะครับ
น้องชายเหรอ
ครับ
ใครน้องชายแกไม่ทราบฮะ
อ้าวพี่
อ้าวไอ้น็อต
มาถึงแล้วเหรอครับ
เออพี่คิดถึงแกมากเลยว่ะ
โอ้ยเหมือนกันเลยพี่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เอาแล้วนี่ใครล่ะพี่
อ๋อ
สวัสดีค่ะหนูเป็นเมียพี่บอมค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อเมียพี่ชายเราสวยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เอออันอันนี้
อืมนี่เมียผมที่ผมเล่าให้พี่ฟังไงครับ
อ๋อก็สวยดีนะ
ไปพี่เข้าไปนั่งข้างในกัน
เออแต่ว่าเออ
ทำไมเหรอคุณ มีอะไรหรือเปล่า
คือฉันเพิ่งทำความสะอาดบ้านเมื่อกี้เองนะคะ
ใจพี่ผมอยู่ข้างนอกได้ยังไงล่ะ
น็อตไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่นั่งหน้าบ้านก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ต้องเกรงใจปะเข้าไปข้างในดีกว่าปะ พี่นั่งก่อนพี่
เออขอบใจมากว่ะ
พี่พ่อเป็นไงบ้างอะ
พ่อคิดถึงแกมากเลยสิก็เลยบอกให้พี่มาเยี่ยมแก ว่าแต่แกเป็นไงบ้างว่างๆโทรหาพ่อบ้างนะ
โอ้ผมทำงานจนลืมไปเลยอะ โทษทีนะพี่
เออนี่ พ่อ ฝาก ปลาร้าเจียวบอง มาให้แกด้วยว่ะของชอบแกแล้วนะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหของชอบผมเลยเนี่ยขอบคุณมากครับพี่
อืม
อี คุณจะเอาของพวกนี้เข้ามาในบ้านฉันไม่ได้นะเหม็นก็เหม็นอะฉันจะอ้วก แย่
นี่คุณคะ ของดีเลยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ เนี่ยเป็นของชอบของไอ้น็อตตั้งแต่เด็กแล้วนะ
นี่คุณน็อตคะ คุณกินของพวกนี้ด้วยนะคะ ไม่ได้นะคะคุณจะเอาของพวกนี้มาไว้ในบ้านเราไม่ได้นะคะ บ้านหลังเนี้ย ไม่กินของแบบนี้เด็ดขาด สกปรกอ่ะ
แต่ว่า
ไม่ต้องมาแตะอะไรทั้งนั้นเลยค่ะเอากลับบ้านนอกไปเลยนะคะเนี่ย บ้านเนี้ยเขาไม่กินของสกปรกแบบนี้แล้วค่ะ
เออ พี่ผมต้องขอโทษทีนะถ้างั้นพี่เอาไปกินกับเมียเถอะ
คุณน็อตคะ คุณพ่อเขาอุตส่าห์เอามาฝากให้คุณนะคะ คุณไม่คิดจะรับไว้หน่อยเหรอคะ เออนี่คุณ ฉันว่าของพวกเนี้ย มันก็ไม่ได้ทำให้คุณเสียหายตรงไหนนี่คะ แล้วอีกอย่างนะ ไอ้ที่คุณบอกว่าเหม็นๆเนี่ย ฉันว่าน่าจะเป็นปากคุณมากกว่านะคะ เออ และอีกอย่างนะคะ ว่างๆอ่ะ อย่าลืมไปหาหมอด้วยนะ
จะไปหาหมอทำไมฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
เอาคุณ ก็ให้หมอเนี่ยช่วยผ่าหมาออกจากปากคุณไงคะ
นี่ พี่น็อต ดูสิคะ มันมาบ้านเราอ่ะมันยังว่าเราปากหมาอีกอะค่ะ
นี่คุณ ก็คุณปาก้อนหินใส่พวกเราก่อนอ่ะ คุณจะให้พวกเราอ่ะโยนดอกไม้กลับไปหาคุณงั้นเหรอ
ไอ้ใจเย็นๆนะ เราอะมาเยี่ยมน็อตมัน ไม่ได้ชวนกันมาทะเลาะแบบนี้
ออกไปเลยนะ คุณน็อตฉันไม่พอใจมากๆเลยนะ
พี่ ผมว่า พี่พาเมียกลับไปก่อนเถอะนะ อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้ประสาทหรือเปล่าเนี่ย โอ้
ใจเย็นนะคุณนะ
คุณคะตอนแรกอ่ะฉันก็ใจเย็นอยู่นะคะแต่เห็นนิสัยแย่ๆแบบนี้แล้วฉันทนไม่ได้ค่ะ เนี่ยน้องชายคุณอ่ะ เลือกเมียผิดจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวน้องชายคุณก็จะมารู้สึกผิดที่หลังคิดไปจนวันตายนั่นแหละ คนอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเป็นเหม็นปลาร้าไม่ดูหน้าตัวเองเลย
งั้น พี่ว่าเรากลับบ้านนอกกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ แล้วเนี่ยเอากลับไปด้วยไหมคะ
ก็คงต้องเอากลับแหละ
งั้น พี่ก็ถือไปเลยแล้วกัน
ไปเถอะ
ของอร่อยก็ไม่อยากกิน หน้าก็เหมือนปลาร้ายังเถียง
เอ้าคุณ ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ
ก็บริษัทเรากำลังจะปิดตัวลงไงคะ
ฮะ ทำไมเหรอ
เราโดนโกงค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
หรือว่า เราจะต้องขายบ้านล่ะคะ เพราะว่าเราไม่มีเงินพอที่จะกู้บริษัทให้ดีขึ้นหรอกค่ะ
ถึงกับต้องขายบ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า งั้นเรามาเซ็นสัญญาซื้อขายกันเลยนะคะ
ได้ครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ
พี่บอม
บ้านหลังนี้ผมไม่ให้ขายนะครับ
นี่ พวกแกจะมาขัดขวางอะไรพวกฉัน ฮะ หรือว่าพวกแกจะมาขอเงิน
ผมไม่ได้มาขัดขวางอะไรคุณเลยนะครับ ผมแค่จะมาช่วยน้องชายของผม เห็นว่าตอนนี้มันลำบาก น็อต แกต้องการเงินเท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวพี่ช่วย
แกช่วยฉันไม่ได้หรอกนะ นี่ เงินเยอะขนาดนั้นน่ะ แกขายน้ำปลาร้า ทั้งปีทั้งชาติอะ ยังไม่พอเลย
ผมอะกับภรรยา เปิดธุรกิจส่งออกน้ำปลาร้าและแจ่วบอง หลายประเทศจน มีฐานะที่ดีขึ้นร่ำรวยเหลือกินเหลือใช้ และตอนนี้น้องผมลำบาก ผมก็เลยคิดอยากจะช่วยน้องชายของผมคุณมีปัญหาอะไรครับ
แล้ว รู้ได้ไงว่าเรากำลังลำบากอะ
ว่าไงครับพี่
น็อตเป็นไงบ้างวะน้อง พี่ว่าจะไปเยี่ยมแก เดี๋ยวพี่จะไปหาที่ เดี๋ยวพี่จะไปหาแกที่บ้านนะเว้ย
พี่คงมาไม่ได้แล้วล่ะครับ
นี่แกไม่ให้พวกพี่ไปเหรอวะ
เปล่าหรอกครับ พอดีผมจะขายบ้านบริษัทผมโดนโกงอ่ะ
อ้าวเหรอวะ
ผมต้องขอบคุณพี่บอมมากนะครับที่ยอมช่วยผม
ฉันต้องขอโทษพี่บอมด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร ผมไม่ถือสาหรอกครับ ยังไงผมกับไอ้น็อตอ่ะ ก็เป็นพี่น้องกัน ถ้าพี่ไม่ช่วยน้อง แล้วใครมันจะช่วยเองวะ เออ วันนี้พี่พาคนสำคัญมาให้แกด้วยนะเว้ย
ใครครับพี่
เอ่อถ้าคุณไม่ขายบ้านแล้วงั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
พ่อ พ่อมาได้ไงอ่ะ พ่อนั่งก่อน
พ่อน่ะรู้เรื่องของแกหมดแล้ว พี่แกเล่าให้พ่อฟังหมด พ่อกับพี่แกก็เลยมาช่วยแกนี่แหละ
ขอบคุณพี่บอม คุณพ่อมากนะครับ
น็อตยังไงอ่ะเราก็เป็นพี่น้องกัน ถ้าพี่น้องไม่ช่วยเหลือกัน ก็ไม่มีใครมาช่วยแล้วล่ะ ใช่ไหมพ่อ และคุณก็เหมือนกัน อย่ายึดติดขอให้คิดคำว่าครอบครัวเป็นหลักนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ยังอยู่เคียงข้างน้องชายผม
พ่อครับ